บริวารผ้าป่า 3,000 บาท ชำระหนี้สงฆ์ 5,100 บาท มีค่าใช้จ่ายบวกเพิ่มลงไปอีก 4,000 บาท ผ้าป่าได้รับ 27,789 บาทครับ
สาธุ
ศาลาอเนกประสงค์ได้รับจากทางสถานี 7,500 บาท ได้รับที่นี่ 7,360 บาท ศาลาอเนกประสงค์ได้รับ 14,860 บาทครับ
สาธุ
พิเศษ ที่ดินประกาศรายชื่อและไม่ได้ประกาศ มีชาวบ้านมาสมทบอีก 13,000 บาท ที่ดินที่ประกาศรายชื่อและไม่ได้ประกาศได้รับ 43,000 บาทครับ สองงาน สองยอดรวมกัน ถวายที่ดินไว้ 56,000 บาทครับ
สาธุ
สามงานบุญรวมกันถวายไว้ 98,649 บาทครับ
สาธุ
98649 ขอเรียนเชิญคุณทองคำ ทองทา เป็นประธานถวายธูปเทียนแทนการจุดธูปเทียนครับ